ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับป้าแต้มนะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้ป้าแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อสวัสดิ์เนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้องวันจันทร์ที่17กุมภาพันธ์68ลาวพัฒนาออก424176ครับเลขล่างก็ออก41เนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อสวัสดิ์งวดที่ผ่านมาพี่น้อง ครับวันที่17กุมภาพันธ์2568ลาวพัฒนาพ่อสวัสดิ์เลขติดบนล่าง689กับมา6เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าจับคู่บัวเข่าพี่น้อง ครับ แต่เลขไม่มาด้วยกันนี่พี่น้อง ถือว่า ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ9045ครับลดต้นทุนเนาะอย่าพี่น้องเนาะอย่างหน่อยลดต้นทุนเนาะใด
ได้ยินเสียงหลวงตะวันมาแล้วกัน
นะครับ ครับวันนี้พ่อมันก็ส่งมาแล้วพี่น้อง ครับเดี๋ยวพ่อเตรียมผ้ามาติดตามต่ออีก นะครับกับลาวพัฒนาพ่อสวัสดิ์นะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ
ดิ้งดิ้งดิ้ง ไอ้แม่ล่ะ
เนี่ยถ้ามาจะงานจะปลาหลวงมาส่งสการ
พออัดคลิปกันออกลาเด้อ
ไอ้แม่ก็ไป
หลานมาแต่โรงเรียน
ยายกับไปยายกับเขาก็มากินขนมเร็ว
<laughs> เนี่ย
ตาทุกทุก
วันพุธเนาะพี่น้องเนาะ พุธที่19
ยายไอ้แม่อยากกาแฟกับข้าวมันก็บอก
งานถึงก็ได้
พุธที่19กุมภาพันธ์2568ลาวพัฒนา
ว่างเลยนะ มาจ้ะ อยู่เมื่อของเขาว่า ไม่เห็นแห้งมันจะปวดจริง
ลาวพัฒนาพ่อสวัสดิ์นะครับ เลขติดบนล่าง
ได้ถูกแล้ว
ที่แม่ไปวัดตอนไหน ก็นอก
7
ปลา เขาคน
9
นี่เขามาแล้วตัวเขามาแล้ว
0นะครับ
ป่า
มาเขาที่ขาคิด
วัดป่า
เขาทีได้เขาจะไปเขา ตาไปไล่ไปให้เขามา
ครับเน้นที่7กับ9นะครับ
เกิดมาเนี่ยยังไปมาเขามาเลยมา อะไรเขาจะเอาแค่ ไปหนึ่ง เขาอะไร
อะไร
ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้อง
บัว แค่
มีแค่คอยมี เรา
91
นั่งจุดเขาทำหน้าไม่เสียไปกิน ส่วนใครหน้ามือ ขับไปที่ไหน
โอ้ เอาอันนี้ก่อนเลย93
หัวแตก
มันก็เกิด
พ่อรู้
92
เห็นมาเรื่อยมันบอกเลย
96นะครับพอเตรียมเอาเก้าก่อน <laughs> ก็บอกยังเขียนเก้าก่อนมาเขียน7เป็นพี่น้อง
แต่ได้มา
70
นิ่ง
เอาแค่เขา
ไป
74
ทำตัวเองเอามาไปเขาจะ น้องมาก็มาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแก้วไปเขา
75
ตรวจน้ำ
ไป
เขาก็บอก เขาจะไป
79นะครับ
นี่
ครับก็มีตัวเนียนพี่น้อง
แก้วแต่มันจะสื่อ
70
มันมีไม่
ตายสองคนนะ
ที่ถือ
74 75 79 96นำพี่น้อง
แล้วเอาไป
เน้น5ชุด
เขามาตลอดไปเลย อร่อยเลยไม่น่าชอบ
บอกว่ามันนอน
ครับ มาในเลขไม่มาด้วยกันพี่น้อง
หลายอย่าง
อะไร อะไร
อืม กินผักที่เราลง เอาไว้เอา
9045
กินไม่กินนะ
ครับ9045เลขไม่มาด้วยกันนะครับ
อืม
ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
ปลาอาหารปลา
ครับวันพุธที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568นะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาพ่อสวัสดิ์ เลขติดบนล่าง 790 เน้น 7 กับ 9นะพี่น้องเนาะมานำกันบ่พี่น้อง ครับก็มี 91 93 92 96 70 74 75 79ครับเน้นหาหางนะพี่น้องเนาะ ครับเลขไม่มาด้วยกันนะพี่น้อง 9045 นะครับ เอามักสอบตัวเด็กก็จะลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ
ใช่
ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อสวัสดิ์เนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิงไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะครับเนาะ เอาอย่าลืมพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามไว้นำเด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับพ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม